ฉันจะไม่ยอมแพ้อยากจะพุ่งทะยานเข้าไปข้างในใจเธอฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหม
โอเคครับผม ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อี โว ที เอช นะครับผมฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดชื่อรายการผิด <laughs> ก็สวัสดีอ่าชาว อี โว ทุกคนด้วยนะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อี โว ที เอช นะ วันนี้จะมาแจกอ่า แอดออน Biome นี่ด้านหลัง อันนี้ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ รู้สึกเหมือนแปลกๆ น่าจะใช่แหละ อืม นี่ โอเค เดี๋ยวปรับมุมมอง โอเค บินไปดีกว่า เมื่อกี้เข้าแมปมาแล้วก็เจอสิ่งนี้ นี่ คือมันเกี่ยวกับแอดออนหรือเปล่าไม่รู้นะ ดูดิ เนี่ย นี่มันเป็นอย่างนี้ อันนี้ผมกินยาอ่า ทำให้อ่าไอ้นี่นะ มองเห็นในตอนกลางคืน จริงๆมันมืดมากนะ ดูดูดู นี่ อ่า เห็นไหม ยังมืดเลย โอเค กินยาแป๊บ โอเคป่ะ ซอมบี้ฮะ เนี่ย อาจจะเป็น อ่า ไบโอมหรือเปล่า อันนี้ผมโหลดมาก็ไม่ได้ดูเลยนะ <laughs> ไม่ได้อ่านไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ลองด้วย อ่า ผมดูแต่ภาพอย่างเดียวนะ ภาพ อ่า มันจะติดอยู่ในเว็บอยู่แล้ว เดี๋ยวผม อ่า จะขึ้นให้ดู นี่ นี่เดี๋ยวผมค่อยไปตัดทีหลังนะ ตามนี้นะครับผม เดี๋ยวขึ้นก่อน ผมขอตัดไปหารูปอื่นกันนะ โอเค อ่า สรุปคือ หายากมากผม <laughs> คือ เนี่ย คือผมหาไป อ่า ประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วนะ ยังหาไม่เจอเลย นี่ นี่เป็นของที่มาใหม่ หรือเปล่า นี่ มีนี่ไหม โอ้ มี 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 ต้อง ต้องแปะนี่ตรงนี้ โอเค เป็นไข่สปาว สปาวใหม่อะ สปาวเอ็ดออน โอเค อันแรก อะไรวะเนี่ย กระเป๋าแหละ กล่อง อะไรวะ ช่างมันเถอะ มา อืม เป็นเห็ด อันนี้ แมงป่อง แมงป่องก็อยู่ในไบโอมนะ มันจะเป็นอ่า มันจะเป็นถ้ำครับผม แล้วก็ อ่า มันจะมีทราย แล้วก็ลาวา แมงป่องจะอยู่แถวๆนั้น โอเค ต่อไป ซอมบี้สลาม ไม่รู้ว่าในคลิปตอนนี้อ่า จะค้างหรือแหลกหรือเปล่านะ แต่ตอนผมอัดไม่แหลกนะ ไม่ค้างด้วย มันจะเป็นตอนอัดคลิปอะ เป็นอย่างนี้ตลอด เสียงก็อาจจะไม่ตรงเหมือนกันนะ นี่คือเกาะ ก็ เอ่อ อาจจะมีเสียงรบกวนนะ เป็นเสียงพัดลม นี่ดาบ โอเค อืม ลองมองก่อน นี่ โคตรเท่เลย คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะ เพราะว่า ไม่ค่อยมีอะไร บ๊ายบาย
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだよ。